สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขมิบ สามสิบองศา รายการนี้นะครับเป็นรายการที่จะมาให้สาวๆนะครับ มาปรึกษาเรื่องความรักเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหญิงสาวนะครับผมอ่ะสำหรับเทปนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับ และ อี พี นี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เขาคนนี้นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความไม่มั่นใจกับความรักเลย อ่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเจอเขากันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้เป็นแขกรับเชิญของเราใน อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนค่ะ ไม่โสด
อ่ะ
แค่นี้
โอ้ไม่โสดนะครับ โอเคสำหรับหนุ่มๆก็หมดโอกาสแล้วนะฮะอ่ะครับพี่แอน ผมได้ทราบข้อมูลเรื่องความรักของพี่แอนคร่าวๆนะครับ จากทีมงานได้เตรียมมาไว้ให้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับพี่อ่ะพอผมอ่าได้อ่านดูก็รู้สึกว่ามันโอ้โหเรื่องความรักของพี่มันค่อนข้างที่จะเศร้านะพี่เนาะ
สะเทือนใจ
อ่ะโอเคถ้างั้นผมไม่เสียเวลาเลยกัน ผมเข้าเลยแล้วกันนะพี่นะ
ค่ะ
ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของพี่แอนเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ทำให้พี่แอนรู้สึกไม่มั่นใจกับความรักที่สุดครับ
พี่รู้สึกว่า พี่ไม่มั่นใจตรงที่ว่าพี่รู้สึกว่าพี่ไม่สวย
อืม
แล้วก็เหมือนบางทีเราทำอะไรไปแล้วรู้สึกว่าบางอย่างเหมือนเรายังไม่ดีพอสำหรับเขา
อ่าอันนี้
ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับก็โหสะเทือนใจโอเคพี่ผมขอถามหน่อยความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยทิ้งบาดแผลอะไรไว้ให้พี่ไหมและมันส่งผลแบบว่าต่อพี่ไหมในในณตอนนี้นะ
ก็คือเอ่อความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันก็มีเป็นแผลเก่ามันก็ทิ้งรอยแผลไว้ให้เรา มันจะคอยสะกิดใจเราเสมอว่า อืม ถ้าเราเริ่มมีความสัมพันธ์กับคนใหม่แล้ว มันจะเป็นเหมือนเดิมไหม อะไรแบบเนี้ยค่ะ
รู้สึกกลัวแล้วใช่ไหมครับ
รู้สึกกลัว เราจะมีความหวาดระแวง แล้วก็กลัว กลัวว่าเขาจะนอกใจเราไหม หรือว่าเขาต้องการอะไรจากเรามากเกินไป หรือว่าเรายังทำอะไรที่ไม่ดีให้กับเขาหรือเปล่า ประมาณเนี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ อื้อฮือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะพี่นะแต่ผมเข้าใจพี่นะ
เนาะ ค่ะ
แล้วแล้วพี่เคยแบบว่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไหมในเรื่องในเรื่องราวของความรักเนี่ย
เคยค่ะ
อ๋อยังไงครับพี่
อย่างสมมุติว่าเห็นคู่รักคนอื่นเขาเดินไปด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน พี่ก็จะชอบหันกลับมามองว่าทำไมคู่เราไม่แบบไม่กินข้าวกับฉันเหรอ ไม่อยากเดินใกล้ฉันเหรอ เพราะอะไร เพราะฉันไม่สวยเหรอ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โฮทีมงานครับขอทิชชู่หน่อยครับผมจะร้อง
เริ่มไม่ไหวแล้ว
แล้วพี่เคยคิดไหมครับว่าถ้าพี่มั่นใจในความรักมากกว่านี้ชีวิตหรือความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไปยังไง
ถ้าพี่มีความมั่นใจขึ้นใช่ไหม ความรักของพี่ก็น่าจะดีขึ้น
ใช่
แฟนก็อาจจะแบบจากที่แบบว่าไม่เคยเดินจูงมือก็จะเดินจูงมือกันไป กินข้าวด้วยกัน
อืม
ไปทำอะไรกุ๊กกิ๊กงุ้งงิ้งด้วยกันแบบเนี้ยค่ะ
พูดมาผมก็เห็นภาพอะนะครับรู้สึกมีความสุขตาม
เนาะ ค่ะ
ก็อยากมี moment อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
โอเคผมเอาใจช่วยแล้วกันนะพี่นะ
ขอบคุณค่ะ
มาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับพี่โอเค
ค่ะ
พี่อยากบอกอะไรกับตัวเองในวันที่รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความรักไหมพี่
อยากจะบอกว่า
อันนี้อันนี้ดูสคริปต์ใช่ไหมครับ
ดูค่ะ
<laughs> โอเคครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับพี่นะ
ค่ะ
พี่อยากจะบอกอะไรกับตัวเองไหมในวันที่ตัวเองรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับความรัก
ก็คือพี่อยากจะบอกว่าในรูปแบบของความรักทุกๆอย่างมันไม่มีอะไรสมบูรณ์ perfect ไปหมดหรอกค่ะ มันก็ต้องมีทั้งดีและไม่ดีบ้าง แต่ใดๆก็คือถ้าเราดูแลตัวเองให้ดี ทุกอย่างมันก็จะดีตามมานะคะ
อืม
ถ้าเรากลับมาดูแลตัวเอง ทุกอย่างก็จะดีขึ้น เหมือน สามสิบ สมุนไพรคุณสำริดนะคะ แค่นี้เราก็จะมีสุขภาพภายในที่ดี แล้วก็สุขภาพจิตเราก็จะดีตาม
อืม อืม
อารมณ์เหวี่ยงวีนพวกเนี้ยก็จะไม่มี เพราะว่าตัวเนี้ยมันช่วยปรับสมดุลภายในของเรา ทุกอย่างก็จะดีไปหมดนะคะ
อืมโอเคครับก็
ค่ะ
ถือว่ามาวันนี้ก็ได้รู้นะครับมุมมองเกี่ยวกับความรักของเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันนะครับที่มีไม่มีความมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับก็สามารถเอาไปเป็นข้อคิดได้นะครับอ่าครับวันนี้ก็ได้รู้เกี่ยวกับมุมมองความรักนะครับของพี่แอนนะครับก็ต้องขอบคุณพี่แอนมากๆนะครับแล้วก็ฝากถึงสาวๆทุกคนนะครับมั่นใจในตัวเองแล้วจะดีขึ้น นี่ ผมมีตัวช่วยสมุนไพรคุณสำริดนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านหญิงนะครับหาซื้อได้ง่ายครับอันนี้ราคาถูกย่อมเยานะครับราคาหกสิบเก้าบาทนะครับสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นและ ซี เจ มอ ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะครับหนึ่งซองมีสิบแคปซูลนะฮะคุ้มมากครับผม